หลายนะ
อันผัวกับมันไถมาคาดให้อยู่บ่แต่ละมือน่ะ
มือมามือมาเลย
วันนี้มาเนาะ
เออ
เอออันแต่ว่าบามือมาแล้วเนาะเฮ้ย ของ
ฮะ
ของว่าผัวทหารกับบามือมาแล้วว่าวันอาทิตย์วันเสาร์นี่ ก็ชีอาบน้ำอาบในทารู้ได้เนาะ
แนวมันได้บ่
เออโอ้ยชะอ่อนเลยเนาะ อืม
เออ
เฉพาะจังหวะขาวปันหยวกปันอันนั้นเนาะปันนวลผายเนาะ
ฮะ
โอ้ย
เนี่ย
อยากเห็นได้เนาะบักขออันเครื่องในมันใหญ่ชับนี่
เออ
ออกออกมาบ้านอันบ้านผักนี่ใช้ล้านหนึ่ง
บ้านไปจ้ะ
เอาออกมากินนั่น น้ำตลาดนี่แหละเฮ้ยใช้ล้านหนึ่งเจ้าวะมาบ่
บ่ว่าเราไปดอก
เอาคือว่าวางหันว่า มีมีเวลาว่างสิไปดอกว่ายังไม่ได้ว่างจากเที่ยเถื่อบ่เดี๋ยวนี้นะ
เหยียบแก้วนะเจ็บตีนนี่
เป็นอีกนะ
เจ็บตีน
เออเหยียบของแก้วนะ
เอาเป็นยังบ่ให้ผัวไปฮะ
ลง มันเวท
ไปเอาไปหงหมอเฮ้ยไปใช้ยามันก็เช้าไว้แล้วเว่า
มัน แข็งก็ดีเลยมันของแก้วข้าพวก
เอาแก้วข้ากับแพทย์เขาก็กวดบังดอกมันยังข้าก็ดี
เมื่อไป
ฮะ ที่ไปเจ็บบ่นั่นก็เป็นหมอโอ้ยอยากอันผัวก็ได้ลักอยากรักษาแต่บ่อนเดียวหันบ่เจ็บตีนเจ็บมือบ่อยากชาไปบ่เฮ้ย
จากเดะจำเขา
ฮะว่าวันนั้นก็เป็นเนาะ พังว่านี่สิรักษาแต่แนวเดียวหันเนาะผัวนั่นก็ดี
อืมแม่นแล้ว
ตีนกับ ตีนกับมือนี่ก็สิบ่รักษา อันคือว่า อันอันนั้นอัน อันนั้นออกกันข้อความมาใช่นี่ก็คือว่า อันนั้นว่าว่าค่อยให้คนไม่ได้ให้เจ้าใดคนก็ว่าว่าเจ้าได้ผัวเจ้าผัวนา
คุยคุยกันนะ
วันนี้สิบ่ฮับวันนี้
อ๋อติดตัวบ่
สิว่าแนวนึงบัดนี้
ตุจานที่บ่นั่นใดเด้บัดดิ้นตลกจะเพิ่น
ฟังมันหับก่อน มันหับสิว่าคือเสียงผู้เช้าจะเนาะ บ่ฮับบัดนี้
ขออภัยเบอร์ที่ท่านโทร
อืม
คือชาวเวียดแท้ตุจานกินนี่
เอากะอีนี่นะมัน
เวียดเนาะ
ตะกี้นะมันว่ามันอยู่บ้านอาจารย์อาจารย์เนี่ยนี่เด้
เว้าคือเว้าลาวบ่ของ เว้าเว้าบ่ท่องนี่เนาะอยู่นอกนี่เนาะนี่มีบ่
เออมันว่าบ่อาจารย์พุ่นอาจารย์นั่นเมืองพีนพุ่น
จับ เมืองพีน
อาจารย์ทั้งหมด
อืม
โอ้
อีนี่นะชื่อหัวเชียงปากมันชื่อฮอดเบอร์โทรมัน
แถว เออ
แปดสามแปดนี่
เพิ่นสนใจตุจานบ่คือโทรมาเรื่อยแท้
อืม โอ้ย
อืม
แต่สนใจก็มาอยู่นะแม่เนาะ
เห็นบ่มันว่าว่าโทษผิดนี่มันสิผิดเพียง
ใจก็ว่าชนใจเนาะบอกว่าโทรผิดเนี่ยเป็นไปบ่ได้นะ
เออ คนแห่ง เดือดร้อนอยู่ เดือดร้อนกับเมีย
บ่สิโทษใช่มันนี่จนมันหับ
เหนื่อยเจ้าเป็นได ตื้อเท่านั้นที่ได้ครองโลกตุจานวะป๊าดเด้อ
จากนั้นมันก็ปิดเลย โทรชุดนั้นมันเนี่ยโทรมาเฮาโทรกลับแล้วถึง
อืม
เชียงผู้ชายโทรอันหลับ
อืม
เจ้าโทรไปเลยพ่อวะ เออเจ้าปฏิบัติคู่คอยแบบนี้บ่วะ
อืม
เออ คันบ่โทรมาหาคอยก่อนคอยสิโทรกลับจังวะ ว่าเจ้าอยู่ไสวะบอกคอยเบิ่งดูดินี่นะ เออมิดเฉยม้อย
อืม
คือนี่นี่แหละนี่ มันว่าโทรผิด โทรผิดก็เฮาโทรกลับ ก็ หับนั่นติ ของมันรู้จักแล้วเฮาโทรกลับมันยันมันว่ากับมัน
บ่ฮับซ้ำบัดนี้ตุจานเอ้ยย้านเจ้า
บ่ฮับบัดนี้
ขออภัยเบอร์ที่ท่านโทรหาบ่มีคนรับสาย
อืม แท้จริงก็เฮาโทรไปเบิดเงินโตจะบอก
ย่านได้บ่ายเนาะ
ทางย่านเฮาเว้านี่ละยานี่ นั่นพี่ช่างไผสิบ่จักคน โทรมา
ผู้สาวอยู่บ้านโคกน่ะสมอยเลยเนาะตุจานเนาะ
กันเฮาโทร มันโคกนั่นบ่ได้ชะม้อยได
โทรมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มื้อนี้นั่นเว้ากันกับข่อยมื้อนี้นะ
เออ
โทรไปบ่คือบ่โทร
อันนั้นแหละค่อยว่าค่อยเว้าใช่นั่น อันพากเงินมาในกว่าเพิ่นว่า
เออ
อยากจ้างเขาดำนานี่ว่า
เออ
เอ้า จ้างไหนเจ้าว่าเจ้ามีอันผู้บ่าวนายพันนายพันร้อย
เอ้ย
ว่าเชียนไปขอวันที่เท่านั้นเท่านี้เปิดประวัติประวัติ บัดนี้บัดอยากมาขอเงินนำข่อย อันข่อยจังถามว่า มันบล็อกกันอันนั้นมันออกได้เนาะบล็อกข้อความมันเองนั่น
อืมอืมใช่ใช่เบิ่งดูฮะ
นี่มึงเด้อข่อยสิข่อยสิอันนั้นเปิดให้หมู่เจ้าฟังเด้อยังแต่ความของข่อย
ปลดได้มันปลด
ข้อความข่อยยังข้อความมันมันบอกออก
ขอความเสี่ยงนั่นเนาะตัวเนาะ
มันหลอกเอาหมด มันหลอกหมด
ฮะ
ที่ว่าเสี่ยงที่ว่าส่งไปหากันน่ะเนาะ
เออ
อืม
ข้อความมันมัน
ได้แล้ว
ชงไม้ข่อยน่ะมันบล็อกออกแล้ว
มันหลอกเอาหมด
อืม
เออแล้วยังแต่ข้อความข่อยบัดนี้ เออข่อยว่าเจ้าน่ะมีเงินอันนั้นเงินดำเงินเดือนบัดชีอันย่านเพียงข่อยว่านี่พังเด้อความข่อยเว้าเด้อข่อยเว้า
เจ้าบ่ส่งเงินอันนั้นฮะ
เออข่อยเว้ากับมันนั่นนี่นี่พังเด้อนี่
บ่มีเงินนั่นไถ่ถอนเอาเมียเขาฮอดสี่สิบล้าน
นี่ใครข่อยอยากได้นะให้ไป
เออมีอยู่ดอกเงินนี่ ข้อยจ้างเอาหกมื้อพอดีเบิดแล้วนาข้อยนี่บ่เห็นว่า
อืมเพิ่นถามว่าแล้วหรือบ่นาเจ้าแล้วแล้ว
บ่มีเมียนี่แล้วก่อนเบิด
อืม บัดนี้ล่ะผู้บ่าวน่ะมาจำเพิ่นคำจะลึงหนึง
อืม
ข้าเจ้าจะได้ข่อยน่ะมาไทยเอาไทยข่อยน่ะเอาให้หมอนี่นั่นสี่สิบล้านแล้วเอาโลดข่อยนี่มันอยากได้สี่สิบล้านโธ่เว้าคักอหลีข่อยว่า
มันง่ายอย่างนั้นบ่
เออกับเพิ่นนั่น บัดนี้ล่ะ
ผู้ใดขี้นั่นน่ะ
บัดนี้มันโทรมาหาข่อยขอนี่เงินจากมาจ้างมันเขาดำนาเอ้าผัวเจ้านายพันนายพลมาขอไปยังน้ำข่อยนี่น้าข่อยข่อยเฮ็ดหกมือแล้ว
อ่ะ อ่ะ
เออข่อยเว้าชี้ใส่เพิ่นน่ะเห็นบ่ข่อยเว้ากินนี่น่ะนี่เด้อนี่ฟังเด้อข่อยเว้านี่อืม
บ่มีเงินนั่นไถ่ถอนเอาเมียเขาฮอดสี่สิบล้าน
นี่ ฮันเด้เพิ่นให้ข่อยไถ่ถอนเอาสี่สิบล้าน
เออมีอยู่ดอกเงินนี่ ข่อยจ้างเอาหกมื้อพอดีเบิดแล้วนาข่อยบ่เห็นว่า
อืม
ผู้บ่มีเมียนี่แล้วก่อนเบิด
อืมเด้อนี่ข่อยข่อยเว้าใช่มันได้นี่
ผู้มีผัวเจ้าผัวนายก็จ้างเอาติเออสิเว้าไปชังมาเว้าดูหมิ่นประมาทเด้ออ่ามีลูกมีผัวแล้วบาปได้เด้อ
อืม
ส่งอันนั้นแล้วให้เพิ่นตุจาน
คันอยากได้
อืม
ชงเงินเขาชงให้เจ้าอันเบิ่งหน่อย
ก็ค่อยได้มีผู้บันผู้อันนั้นค่อยแล้วคำเป็นฉลอกฉลึงโอ้ยบ่กีดเมียนก็ได้ดอกอันตู้ก้อนนี่บ่ไปญาติแย่งผู้ใดดอก
ชงให้เพิ่นบัดนี้ เจ้าว่าเพิ่นสิเบิ่งอยู่บ่จักมักอยู่บ่จักเนาะบ่เนาะเนาะ
เอาก็เบิ่งให้แล้วเว้าข่อยเว้าใช่มันนี่
เออ
คันอยากได้ก็ค่อยได้มีผู้บันผู้อันนั้นค่อยแล้วคำเป็นฉลอกฉลึงโอ้ยบ่กีดเมียนก็ได้ดอกอันตู้ก้อนนี่บ่ไปญาติแย่งผู้ใดดอก
โอ้ยเจ้าอย่ามาย่องเลยนะ มาอยู่ให้เดียวอยู่
อืม
บ่แม่นว่าโอ้ยอยากได้นี่น้อยอันนี้เด้ไปเอาไปกอดกุมคุมโทษเอาก็บ่ว่าปานนั้นดอกเอาเมียผ่านมานี่บ่ทันได้กอดบ่กุมผู้ใดเอาดอกเออคันว่าความจุกความงามเลยก็เอา
อืมเดี๋ยวข่อยเว้าใช่มันได้บัดนี้มันนั่นช่วง
มันบ่มันบ่แม่นค่อยให้เจ้าใดค่อยว่าว่าเจ้าหนาวผัวเจ้าผัวนายผัวทมทหารมีเงินดำเงินเดือน
อืม
เอาเงินดำเงินเดือนมาจ้างเอาขายเห็นให้เห็นนา
เบิ่งหาตุจานผู้ใดนั่นน่ะ
บ่แม่นค่อยสิให้เจ้าใด
เอาก่อนมาแล้วค่อยให้เจ้าเบิ่งดอก
เออ
เอ
ฟังคักๆแหน่ค่อยเว้านั่นบ่แม่นว่าค่อยสิให้เจ้าใด
อ เพิ่นเว้ากับผู้สาวผู้ใดเด้นี่เนาะพี่น้อง
เพิ่นว่าค่อยให้เพิ่นค่อยเว้าในนี้นะ
ค่อยเว้าว่าเจ้าน่ะเอาผัวมีเงินล้านเงินเดือนแล้วก็
เราเป็นคนเสียงหลัง อ้อเล็บตุจานยาวอีหลีนี่
จ้างเอาเฮ็ดให้เฮ็ดนาบัดสิขอไปเงินนำข่อยบ่แม่นผัวเจ้าผัวเจ้าผู้มาจำมาจ้องเจ้าเมียนแล้วนะก็เอาแล้วนำเขาเว้าจดประวัติเมื่อวันที่อันนั้นก็จดแล้วแหละว่าเดี๋ยวนี้นะของวันที่เท่าไหร่จะเว้ามื้อนั้นวันที่สิบห้าจะบ่
ตุ อืม
จดประวัตินะ
นี่มันกลายได้สิบห้า
ค่อยค่อยเว้าวันนี้บ่แม่นค่อยให้เจ้าใดค่อยเว้าให้เจ้าเอาเงินดำเงินเดือนนั้นนำผัวเจ้าหันมา
เป็นตื้อเจ้า เนื้อ
เออมาจ้างนำให้นำนาปฏิขอไปจ้างเงินนำค่อยบ่แม่นผัวเจ้า
อืม
เออบ่มีเงินดำเงินเดือนนั่นค่อยเว้านั่นนี่ใด คันว่าค่อยอยากได้ไทยค่อยแทนทุนเอาสี่สิบล้าน โอ้คำฉลึงหนึ่งสี่สิบล้านเขามาแต่งงานเขามาจำคำฉลึงหนึ่งจำเขาชิมานอนนำเจ้า โอ้ มันก็ค่อยก็จำได้อยู่ดอกกันฉลึงหนึ่งอยากนอนเอาก็นอนค่าคำฉลึงนั่น โอ้ยชาติค่อยจะให้เป็น สองฉลึงสามฉลึงไปแล้ว กันว่ามันค่าได้นะค่อยเที่ยวไปนอนน้ำ เออเดือนนั่นค่อยสิแต่งเดือนนี้ค่อยสิแต่งค่อยสิไล่ไปอยู่หันคือกันกับหมอนั่นเว้าหั่นแหละ
คือคำดาวน์โหลดนี่พ่อ
ฮะ บทตัดออกก็ได้ดอกบ่เอาหลายดอกเพราะน้ำเมียหมู่ยันมีบาปมีกรรมเฮ้ย
อ้าว
เออเว่าไปช้ำนี่แหละ ไปชีว่าหลาย บอนอันนั้นมอดขยาดอกโทรศัพท์นั่นแต่บ่ว่าหลายดอก
อืม
เฮาโทรไปเพิ่นตัดตานี่นะ
อืม
ตัดแล้วค่อยเว้าบัดนี้
ไอ้ประจันผัวหมู่ให้ยันผัวหมู่อันนั้นเฮาก็เว้าช้ำเฮาเว้านี่แล้วผู้ใดขดองแพง ผู้ใดกินเงินด้ามเงินเดือนมันก็ไข่แล้วบ่เว้าเนาะ กินไป เฮานี่บ่มีเงินเดือนนี่แต่เงินหารับจ้างเอา
เพิ่นว่าว่า ค่อยเอาไผเพิ่นอะไรแบบนี้ไหน
อ๋อ
ค่อยเอาไผไผมาแต่งข่อยเพิ่นว่าเรื่องอีได้บัดนี้เพิ่นเน้นข้อความหัก
อืม
เป็นคำบอกว่า
หักอันนั้น นิ่มออกแล้วเอาเอาออกได้เนาะ
ได้แล้วลบ
เออเฮารู้บ่จัก แต่ว่าเฮาเบิ่งเบิ่งโอ้เฮาว่าอีนายนี่เป็นอันนี้ แต่หันเอาออกเบิดนี่ข้อความของมันนี่ของเฮานั่นยังเบิด
เออ
อืมเด้อนี่
บ่ได้
ข้อยสิ
โทรหาว่าเนี่ย
ถามเพิ่นน่ะ
โทรหาโลดแหล้วคนใจร้อน
โทรหามัน
โทรหาอะไร
เนาะ
อืม
ใจห่อนเอาจริงเนาะ
อืม
สอบจังหน่อยนะ
สิถามไม่ได้จัง อัน
ลบหมดข้อความบ่
อันลบข้อความออกแค่ดอกยันผู้จักบ่สิว่าสินะ ฮัลโหล
เออ
อยู่ได้ใช้ได้นี่นะ
นะ
ยังยังหลายไปได้บ่แล้วนั่น
โอ้ก็หลายเลยเนาะเพิ่นส่งเขาแล้ว
โธ่น่าหลายลีเนาะ
หลายนะ
อันผัวกับมันไถมาคาดให้อยู่บ่แต่ละมือนะ
มือมามือมาเลย
วันนี้มาเนาะ
เออ
เอออันแต่ว่าบามือมาแล้วเนาะเฮ้ย ของ
ฮะ
ของว่าผัวทหารกับบามือมาแล้วว่าวันอาทิตย์วันเสาร์นี่ ก็ชีอาบน้ำอาบน้ำทารู้ได้เนาะ
แนวมันได้บ่
เออโอ้ยจะอ่อนเลยเนาะ อืม
เออ
เฉพาะจังหวะขาวปันหยวกปันอันนั้นเนาะปันนวลผายเนาะ
ฮะ
โอ้ยอยากเห็นได้เนาะบักขออันเครื่องในมันใหญ่ชับนี่
เนี่ย เออ
ออกออกมาบ้านอันบ้านผักนี่ใช้ล้านหนึ่ง
บ้านไปจ้ะ
เอาออกมากินนั่น น้ำตลาดนี่แหละเฮ้ยใช้ล้านหนึ่งเจ้าวะมาบ่
บ่ว่าเราไปแล้ว
เอาคือว่าวางหันว่า มีมีเวลาว่างสิไปดอกว่ายังไม่ได้ว่างจากเที่ยเทื่อบ่เดี๋ยวนี้นะ
เหยียบแก้วนะเจ็บตีนนี่
เป็นเรียกมา
เจ็บตีน
เออเหยียบของแก้วนะ
เอาเป็นยังบ่ให้ผัวไปฮะ
บอกว่าลงไปยังมันจะเวท
ไปเอาไปหงหมอเฮ้ยไปใช้ยามันก็เช้าไว้แล้วเว้า
มัน แข็งก็ดีเลยมันของแก้วผ้าพ่อ
เอาแก้วข้ากับแพทย์เขาก็กวดบังดอกมันยังข้าก็ดี
เมื่อไป
ฮะ ที่ไปเจ็บบ่นั่นก็เป็นบ่โอ้ยอยากอันผัวก็ลักลัก อยากรักษาแต่บ่อนเดียวหันบ่เจ็บตีนเจ็บมือบ่อยากชาไปบ่เฮ้ย
จากเดะจำเขา
ฮะว่าวันนั้นก็เป็นเนาะ พังว่านี่สิรักษาแต่แนวเดียวหันเนาะผัวนั่นก็ดี
อืมแม่นแล้ว
ตีนกับ ตีนกับมือนี่ก็สิบ่รักษา อันคือว่า อันอันนั้นอัน อันนั้นออกกันข้อความมาใช่นี่ก็คือว่า อันนั้นว่าว่าค่อยให้คนบ่ได้ให้เจ้าใดคนก็ว่าว่าเจ้าได้ผัวเจ้าผัวนายเงินดำเงินเดือนมีก็จ้างเอาปฏิขอเพียงเงินน้ำข่อยข่อยว่า คันคันข่อยสิให้บัดยันผัวเจ้าให้เจ้าเว้าอันนี้ ทั้งมีเนี่ยมีดอกเงินนั่นหักแต่ว่ามันสิใจให้ลูกให้เมียหมู่บัดสิเจงใจกับผัวหมู่นะ
เกรงใจนะ
เอาเกรงใจไหนก็เกรงใจผัวหมู่นั่นแหละเนาะคันบ่มีผัวใครแล้วบ่ เป็นผู้แช่ผู้เชา แนวจะให้ก็ให้ในแล้วเฮ้ย
เขาก็อยู่ค่ายของเนาะ
เอาอยู่ค่ายพุ่นเอาเงินไปให้อยู่พี่ เขาสิบ่จักบ่
สิบอก
เอาคันบ่บอกก็ออกมาได้ไหมบ้านพักพี่ สิให้ลกล้านหนึ่ง
บ่
ฮะ
บ่แล้วอ๋อแหละก็จะออกไปเจ็บตีนมือ
ฮะ เจ็บตีนก็เจียวรถไปช้อนเอาดอก
ตีนปวดขิดกัดตุดๆเลย
อันนั้นแล้วเขาเว้าน้ำบาป
บาปสังอีก
เอาบาปมัน บ่หลายไปได้เขามาจดประวัติเมื่อนั้นหลายไปได้ขดองนั่น ห้าสิบล้านบ่
ห้า ห้าสิบล้าน
ครับอีกกิโลหนึ่ง
สองตัว
ฮะ
เมื่อสองตัวคำบาทนึง
เอาคือว่าครับกิโลหนึ่งว่าห้าโตอย่างนี้เขาเว้าบ้านบ้านจะเว้านะ โธ่
แม่นแล้วเนาะ
ฮะ
แม่นแล้ว
เออโธ่เนาะ มึงคอหักได้เด้อคำแคนคอน่ะเด้อคำเป็นโลนั่น ชาย้อนได้เฮ้ย แข่งชวันมีคนตายผู้หนึ่งเพราะว่าตายยังเอ้าคอหัก เอ้าเฮ็ดได้วะผัวตีบ่เลยบ่แขนคำกิโลหนึ่งหักตายเลยได้วะ
เออ
โอ้จะอ่อนเด้เนาะ บัดบุญนั่น
ตัวแค่ใส่มันหนักเนาะ
บัดบุญเดือนสี่ปีชิมานี่จุแขนลงวัดได้เด้อค่อยไปเห็นมาค่อยสิล้ม
เออ
มันสิเลื่อมจะตายเนี่ยนะมันสิบ่เห็นหุ่งทางไปนี่
มา ใส่แว่นเด้อมา
จอนเจ้าดีเนาะ
ใส่แว่นมาเหรอ
เอออันนั้นแล้วได้ผัวเจ้าผัวนายก็จังชั้นแหละบ่เฮ้ยบัดคอบัดคอเงินน้ำคอย ก็ขายคำนั่นก็ไปจ้างกว่าคนนำนายชื่อคอยนั่นเด้หกมือชื่อแดงแล้วแหละ
เนี่ย
หน้าเจ้าช้ำบ่อัน อันเข้าเข้าหน้าเจ้ากับเข้าหน้าคอยนั่น อ่า หน้าคอยนั่นบ่หลายดอกคอยนั่นได้สักสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบชอบ หกมือดำนั่นแล้ว
ลูกจ้างเอาเนาะ
เอากระจ้างแล้วเอาเจ้าผู้เมียผัว
เอาจ้าง
เมียเจ้าเมียนายแห้งจ้างเอาแล้วเงินเดือนเท่าไดเจ้าวะนายพันจำ
จ้างให้ไปตั้งลำเอาก็ได้อยู่
โอ้ยดำมันก็เมื่อยคอยยังเงินน้ำคอยอยากไปจ้างดำนา เป็นยังบ่ขอน้ำผัวฉัน
โคเจ้าให้บ่เลยเจ้าให้อยู่บ่
เอ้าบ่เป็นเมียคอยคอยก็บ่ให้แล้ว
แน่
คันเมียนั่นแล้วแต่เหิงก็นาเมียนั่นป่านนี้แล้วแต่เหิงแล้ว
ไปไม่ใช่ไปจ้างดำไหม
ฮะ
ไปจ้างดำไหม
เอ้าบ่เป็นเมียที่สิไปจ้างดำให้เว้าเนี่ยบ่เว้าเจ้ากับปานนั่นชื่อ อืมอันจูหัว คันว่าออกมาตลาดเด้อเฮ้ยสิเอาเงินให้ บ่บ่บ่ บัดมีเวลาจักก่อน จักมื้อใดมีเวลาเดือนใดมีเวลานั่น คันบ่
คือว่าไปหาเอาชาวสวรรค์เหรอ
เอ้า ชาวชวัน ชาวใจก็ไปแล้วเขาบ่มีผัว คันว่าน้ำเจ้าพัดเขาสิมาจดประวัติแล้ววันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้ ไผสิไปหา
ก็มาเอาเขาฉัน
บ่เอาไปลิ้นซื่อๆ
เออ
ของแนวบ่มัก บัดผู้มักบัดมักเจ้าพี่เจ้าบัดว่ามีผัวแล้วยา
ผมมากไง
บ่มักบ่เอา
ลูก อยู่
กันผู้มักคือค่อยมักเจ้านี่บัดว่าโอ้ยกันเจ้าพ่อของค่อยนั่นเจ้าเหลือแล้วว่าฉันค่อยอยากพ่อแท้ๆบดมันเหลือนี่ เห็นแล้วบ่
จังแล้วจังแล้วไปก็บ่เห็นเนาะ
อันใดก็
จังแล้วไปก็บ่เห็นว่าชื่อก็บ่ฮู้เลย
เอา ผู้บ่ฮู้บ่ค่อยตั้งบ่บ่แม่นว่าวันอันนั้นดอกบ่แม่นเว้ายี่ชีควันเขาดอกค่อยบ่มักเลยค่อยบ่เอาคันผู้ค่อยมักคือเจ้านั่นเท่าใดก็กะสิแต่งคือเจ้าว่าสามสิบล้านมื้อนั้น ว่าสิไปเลยไดมื้อนั้นใดสิชวนอ้ายน้องไปเจ้าปัดปิ้นปับโอ้คนนี้ผู้บ่าวแล้วมาจำค่อยแลทองฉลึงหนึ่งโอ้ย ทองฉลึงหนึ่งมันหลายปานใด อืม พออยากถามมันบ่ได้สิบล้านนั่น
คือหมาผู้ข่อยได้อะ
โอ้ย ว่าได้กาอันนั้นยาคอยกะยาแล้ว อยากพ่อดับเทือนี่ก็สิบ่ให้พ่อเนาะเฮ้ย อันจุหัว แล้วเขาแล้วน้ำเลยโทรบอกเด้อมีเวลาว่างเด้อ
เออเออเออ
แต่ว่าบ่บ่ว่าดอกอันที่เลี้ยนมือเลี้ยน เดือนเลี้ยนปีนะนะดับเทือนี่ก็ยาดอกพอมุกพอใจกันตายก็สิรับตานะเด้นี่นั่น
เออเออ
เออชูเออชื่อใด
เออ
อืม เมื่อใดเวลาว่างเลยโทรโลดคือเมื่อนั้นแหละ
มา พกมาเด้อเงินเด้อ
ฮะ
พกเงินมาเด้อ
อันใดก็
พกเงินมา
เอาให้พกไปเป็นเป็นพกพุ่นพังเว้านี่แกใช้รถไถไปพุ่นรถอันนั้นพุ่นนอนจังชีพอนั่น
ใส่รถวิโก้มา
บาตัวใช้รถวิโก้พุ่นตายชื่ออันผัวพวนที่ว่าเอากันแล้วนั่นคือที่มัน อันรถวิโก้ชามคันพุ่นเลยแก่เงินไปเนาะจัง อันนั้นนั่น
รถสิบล้อนั่นน่ะ
อันรถชิบล้อโอ้โทษโทษจะพออย่างนี้คอย คอยอย่างนี้ว่ามันความวังนี่นะว่าทางเข้าไปนี่อันมันหนักเงินนั่นที่แม่นเนาะ
แม่นเลย
โอ้โทษ มันแก่ของแน่นั่นนะบ่ในทางลุ่มนะบ่ไปนั่น
เออเออ
นั่นเห็นบ่ เงินนั่น คือที่บ่พ่อพอร้อย
เออ
ที่คุยตายซื่อๆนั่น
เอ้ยกูว่ากับคุยคือกันแหละ
โอ้คอยนี่ บ่เห็นบ่คอยไปลินอยู่ชาวชวันมื้อนั้น คันว่ามันพอ
บ่ยากข้อย ข้อยบ่เห็นข้อยบ่เชื่อ
บ่เชื่อได้ก็ เอาอันเบียร์มากินอยู่จนว่าค่ำจังได้มา
อืม
หามีเวลาว่างโทรหาเด้อ เห็นบ่ อืม
สัญญาณบ่มี
สัญญาณเน็ตบ่มี
นิดยินบ่
นะ
เวลาว่างโทรหาเด้อสิไปดินนำเด้อ เห็นแล้วบ่ ฮัลโหล
สัญญาณเพิ่นบ่ค่อยมี
วางเลยสัญญาณบ่มี
อืมสัญญาณ
สัญญาณบ่มี อ๋อโหดอหลีตุจานล้านหนึ่งตุจานวะให้ล้านหนึ่ง พอให้ได้จำเนี่ยเนาะ
โอ้ยเว้าใช่คนนั้น
อืม
มันแน่นี่แหละค่อยเว้าใช้
ถ้ามันบอก
ใครแล้วว่าค่อยบอกว่าห้าล้านนะมื้อนั้นคือมื้อนั้นมาได้แม้ว่าออกมา บ้านพักนี่สิให้ห้าล้านว่ะ อืม
คืนเดียวห้าล้านนี่นะ
ค่า ค่าหลานค่างัว
เออ
ไผที่ไปให้ฮอดห้าล้านเว้า แต่แต่งเมียก็ยังบ่อันนั้นชำนั้น
อืม
เว้าใช่มันมันบ่ฮู้จักแล้วมันมาบ่ได้แหละ
เออ
เฮาก็เว้าในนั้นแหละแม่นแล้วว่าบ่น้อม
แม่น
โหดอหลีตุจานนี่
อ่า
เราก็มีแผนบ่ธรรมดาเด้เนาะ
ฮ่า
อืม
แม่น
คือกันกันมันว่าว่ามาเด้อมันว่าพกเงินมาโลดนั่นแหละ โอ้ย
เออ